คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงคนทั้ง 12 ราศีนะคะ ที่ในช่องของกิ่งฟ้าจะทำเป็นหลักเลยนะคะ อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยเมื่อหลายวันก่อนแล้ว สามารถไปดูย้อนกันได้ หรือบางท่านยังไม่ได้ไปรับฟังรับชมก็สามารถดูกันได้ อาจารย์จะแปะลิงก์เอาไว้ใต้ด้านล่างนะคะ ใต้ description หรือว่าเข้าไปในคอมเมนต์ที่อาจารย์พินตัวเองเอาไว้ก็ไปดูกันได้นะคะ แต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงคนทั้ง 7 วันประกอบด้วย หรือว่าจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะทำนายดวงคนทั้ง 7 วัน และมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะ ที่เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อาจารย์ก็แปะลิงก์ playlist เอาไว้ด้านล่างให้ด้วยเช่นกันนะคะ จะมี 200 ร่วมเกือบ 300 episode แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ใครรู้สึกเหงาๆนะคะ อยากดูอะไรเพลินๆก็ไปฟังกันได้นะคะ แต่ตอนนี้เราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอดวงคนทั้ง 7 วันกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาววันจันทร์เรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็มีไพ่ทาโรต์ประกอบด้วยนะคะ แต่รอบนี้จะใช้ไพ่พิฆเนศเป็นหลักเลยนะเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า Inner knowing Elevation Spiritual quest Surrender Energetic movement Joy Divine support Sustenance Determination Beginning โอเค พลังงานนะคะที่อาจารย์เห็นในช่วงนี้อาจารย์มองว่ามันมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะคิดมากอยู่เหมือนกันสำหรับชาววันจันทร์นะคะ แต่อาจารย์กลับมองเป็นการคิดมากในทางที่ดีค่ะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองนะคะอาจจะมีการเดินทางนะคะในการทำงานก็เป็นได้แต่บางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดมันอาจจะยังไปไหนไม่ได้ในช่วงนี้เพราะพลังงานมันขึ้นแบบอยู่นิ่งๆสงบๆนะคะสำหรับบางท่านเพราะว่าพลังงานของบางท่านอาจจะเป็นคำว่า work from home หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านอยู่แล้วจะยิ่งดี หรือทำงานพวกสื่อออนไลน์ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานโดยใช้โลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตเป็นหลักจะยิ่งดีนะคะหรือแม้กระทั่งต่างชาติต่างภาษาเกี่ยวกับเรื่องด้านภาษาต่างๆ หรือว่าบริษัทข้ามชาติจะค่อนข้างดีนะคะ พลังงานของบางท่านเนี่ยมันอาจจะแปลได้ว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อาจารย์คะหนูอยากหนีเข้าป่ามากเลยค่ะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะหรือรู้สึกว่าบางทีบางคนเสพสื่อในโลกออนไลน์จนกระทั่งบางทีเราเครียดคิดมากนะคะพยายามปล่อยบางอย่างทิ้งบ้างก็ดีนะคะอย่างตัวอาจารย์มองว่าบางทีอาจจะต้องละทิ้งจากสื่อออนไลน์สักระยะหนึ่งนะคะบางทีบางครั้งอาจจะเป็นการเคลียร์สภาวะตัวเราไปนั่งสมาธิบ้างสวดมนต์บ้างหรือว่าหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิมันจะช่วยได้เยอะนะคะแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการด้อมๆมองๆนะคะกำลังหาอะไรแปลกใหม่ในชีวิต หรือว่าต้องการที่อยากจะพัฒนาตนขึ้นไปยิ่งขึ้นนะคะแต่อาจารย์กลับมองว่าบางท่านที่มีงานที่ค่อนข้างมั่นคงอยู่แล้ว หรือว่า มีงานที่อาจจะมีเป็นหลักอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหลากหลายอย่าง เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่ามีความมั่นคงในสิ่งที่ทำแต่มันอาจจะมีการทำงานมากมายเยอะมากๆมันทำให้เรารู้สึกเครียดอาจจะรู้สึกว่าอาจารย์คะหนูอยากรู้สึกพักผ่อนบ้างในช่วงนี้นะคะอาจารย์ก็อยากให้คุณท่องเอาไว้ว่าดีกว่าไม่มีงานทำดีกว่าไม่มีอะไรทำนะคะขอให้คุณอดทนสู้ๆอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะคะเรามาดูเรื่องการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง protection ขึ้นมานะคะ relaxation ขึ้นมา แปลกนะของคุณขึ้นแบบการแบบพักผ่อนเยอะเหมือนกัน <laughs> delight นะคะ สำหรับบางท่านอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกท่านนะคะที่ดูอาจารย์จะต้องแบบเป็นสถานการณ์ที่อาจารย์กำลังจะพูดดังต่อไปนี้นะคะอันนี้ก็คือให้กำลังใจสำหรับบางท่านที่อาจจะเจอสถานการณ์พิษของโควิด -19 นะคะอาจจะโดนจ้างให้ออกหรือว่าตอนนี้กำลังหางานใหม่ทำอยู่อาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณมีความพยายามไม่เกี่ยงงานจนเยอะเกินไปหรือว่าไม่เลือกงานจนเยอะเกินไปหางานที่พอเหมาะในระดับของเรานะคะหรือไม่งั้นเราต้องดิ้นรนหาทางอื่นอาจจะทำในโลกออนไลน์อาจจะช่วยได้เยอะนะคะสำหรับหลายๆท่านเพราะบางท่านเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณไม่นิ่งดูดายหรือว่าคุณไม่ อดไม่ย่อท้อค่ะมีความอดทนในสิ่งที่เราทำนะคะอาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็ได้งานแน่นอนนะคะฉะนั้นขอให้คุณสู้ๆนะคะแต่สำหรับบางท่านที่มีงานทำอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะแปลว่าเรื่อยๆอาจจะมีเรื่องให้เครียดบ้างเล็กน้อยแต่ก็คือผ่านพ้นได้ จัดการกับมันได้นะคะแต่อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าคุณยังโชคดีคุณยังมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูยังมีคนคอยช่วยเหลือโดยเฉพาะนะต้องบอกหนึ่งอย่างนะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาคำพูดนะคะ ซื้อมาขายไปต่างๆโลกออนไลน์อย่างที่อาจารย์พูดแต่ต้นคือมันเลิศมากช่วงนี้คือมันเหมือนกับว่าเหมาะกับพ่อค้าแม่ขายเยอะเหมือนกันหรือว่าอาชีพที่แบบคุณอาจจะมีอาชีพเสริม มาจากอาชีพหลักปุ๊บมีอาชีพพิเศษนะคะต่างๆก็คือช่วงนี้บางทีบางครั้งรายได้เสริมของคุณอาจจะมากกว่ารายได้หลักก็ได้สำหรับบางท่านนะคะแต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้ดีนะคะหรือว่ามีการพัฒนาฝีมือหรือว่าคุณทำให้หลายๆคนเห็นศักยภาพในการทำงานของคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็รวมถึงบางท่านเนี่ย มีโอกาสนะคะที่จะเดินทางจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกอาจจะแปลว่าการก้าวกระโดดในชีวิตก็ได้ความก้าวหน้าก็ได้หรือบางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าตัวคุณเองอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานนะคะคือเปลี่ยน สายงานที่ทำหรือว่าเปลี่ยนบริษัทหรือว่าอาจจะย้ายสถานที่ตั้งของที่ทำงานของคุณก็ได้หรือว่าย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงมากยิ่งขึ้นมันมีความท้าทายเข้ามาในความสามารถของคุณเยอะเหมือนกันแล้วบางท่านเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำงานมือเป็นระวิงทำงานเยอะนะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าคุณเองยิ่งทำมากคุณอาจจะได้รับทรัพย์มากขึ้นกว่าเดิมแต่อาจารย์เชื่อว่าความสุขมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณหรือว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณขอให้คุณอย่าลดละความพยายามนะคะช่วงนี้มันแปลว่าต้องดิ้นรนต้องวิ่งเต้นให้เยอะๆนะคะแล้วมันจะมีประโยชน์ต่อตัวคุณในอนาคตแน่นอนก็คือมันเหมือนกำลังสร้างอนาคตแล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะมีการเรียนรู้ในสายงานที่คุณทำมากยิ่งขึ้นมันเหมือนมีการพัฒนาตนไปอีกหนึ่งเลเวลขึ้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่เลิศมากๆแล้วพลังงานของชาววันจันทร์ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่เหมือนทำอะไรก็เหมือนมักที่จะมีคนสนับสนุนที่ดีหรือว่า คุณเองอาจจะได้รับความเมตตาจากหลายๆอย่างนะคะแล้วก็รวมถึงความสามารถของคุณค่อนข้างโดดเด่นและชัดเจนอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ทำงานไวแต่ก็ให้ระมัดระวังหนึ่งอย่างว่า ให้รอบคอบให้มากๆหน่อยละกันเพราะว่าช่วงนี้บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าอุ้ยรีบทำงานจนกระทั่งไม่ได้ตรวจทานอีกรอบนึงอาจจะเกิดความผิดพลาดต่างๆถ้ายิ่งบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะอันตรายได้นะคะฉะนั้นให้เรามาระวังอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้างดีนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องพวกครูบาอาจารย์หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวก ข้าราชการอาชีพที่อาจจะต้องใช้ความคิดเยอะๆต้องวางแผนนะคะหรือว่าอาชีพที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องนักแปลภาษาต่างๆหรือว่าพวก การ จัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะค่อนข้างเป็นทิศทางที่ดีหรือบางคนอาจจะขายแบบเรื่องแบบของแนวพวกสังฆภัณฑ์สังฆทานอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นด้วยเช่นกันแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจามันเด่นมากและช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าคำพูดของคุณค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงว่าอะไรวาจาศักดิ์สิทธิ์แปลว่าพูดยังไงเป็นอย่างนั้นถ้าพูดไม่ดีเข้าตัวพูดดีก็เข้าตัวฉะนั้นพูดดีดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าคุณเหมือน จะพูดอะไรจะพิมพ์อะไรลงไป แม้กระทั่งพิมพ์ลงสื่อออนไลน์อะไรเงี้ยคือคิดให้ดีก่อนไม่งั้นถ้าผิดพลาดขึ้นมาอาจจะมีปัญหาตามมาได้ หรือว่าทำให้เรามีปัญหาเรื่องชื่อเสียงเราเลยก็ได้นะคะฉะนั้นคิดก่อนทำอะไรคิดก่อนพูดอะไร หรือว่าคิดก่อนที่จะโพสต์หรือว่าส่ง send ออกไปหานะคะมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาอันนี้เตือนด้วยความปรารถนาดีถ้าเราบอกเรามีสติก่อนที่จะโพสต์อะไรหรือก่อนที่จะพูดอะไรอยู่แล้วอาจารย์มองว่าคุณผ่านอยู่แล้วนะคะอ่ะก็มาดูเรื่องการเรียนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง achievement ขึ้นมาโอ้ความสำเร็จขึ้นมาเลยนะคะ cultivation ขึ้นมามีการพัฒนาตนนะคะ generosity นะคะคือช่วงนี้ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะบอกว่า โดนหยุดไปเพราะสถานการณ์โควิดเนื่องจากอ่ะสอบยังสอบไม่ได้ต้องเรียนออนไลน์ต้องนู่นนี่นั่นอะไรผ่านออนไลน์คือจริงๆความสำเร็จอะมันเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่ามีโอกาสสอบผ่านสอบได้ถ้าคุณมีความตั้งใจเพราะพลังงานมันขึ้นความตั้งใจความอดทนความพยายามแบบหลายๆด้านที่เราสะสมมาก็ได้บางท่านอาจจะแปลว่าอาจารย์คะหนูเคย fail หนูเคยทำสอบไม่ได้หนูรู้สึกว่าหนูทำไม่สำเร็จ ครั้งถัดไปอาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จถ้าเรามีความพยายามอาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าความพยายามครั้งที่101อาจจะทำสำเร็จได้อย่าละทิ้งในครั้งที่100นะคะฉะนั้นยังไงก็ต้องสู้ต่อไปอะค่ะบางทีบางครั้งหลังเราชนฝาแล้วอะเราก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะอย่าไปถอยหลังไปเรื่อยๆเดินหน้าต่อไปดีกว่าสู้ต่อไปนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีบางท่านอาจจะมีการเรียนเสริมบางท่านอาจจะเจอเพื่อนที่ช่วยติวช่วยเพื่อนช่วยเรียนต่างๆหรือว่ามีคน support อยู่อาจารย์กลับมองว่าพลังงานมันขึ้นความ support นะชาววันจันทร์ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเรียนมีแรง support ที่ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะคะมันดีมากแล้วก็พลังงานตั้งแต่อันแรกที่อาจารย์เปิดเลยมันคือแบบการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบางท่านอาจจะเพิ่งสอบได้หรือบางท่านสอบได้ตอนนี้กำลังรออยู่ก็ได้นะคะบางคนอาจจะสอบแบบข้าราชการหรือว่าสอบเข้าทำงานต่างๆนะคะมันเหมือนกับว่ารอเวลานิดหนึ่งนะคะแล้วก็รวมถึงบางท่านบอกว่าอาจารย์คะหนูต้องสอบจนกว่าหนูจะได้อาจารย์เป็นกำลังใจให้สู้ๆคุณเก่งอยู่แล้วเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าคุณมีโอกาสสู้แล้วสำเร็จนะคะคือมันจะไม่เสียแรงเปล่าแล้วรวมถึงคุณอาจจะได้รับความภูมิใจกลับมามันเหมือนมีข่าวดีในเรื่องการเรียนของคุณตามมาด้วยนะคะฉะนั้นขยันในการอ่านหนังสือแล้วก็ขยันตั้งใจเรียนนะคะมันจะช่วยได้เยอะหรือว่าอาจารย์เชื่อว่ายังไงความพยายามของคุณน่ะมันมีโอกาสที่จะไม่เสียแรงเปล่าอยู่แล้วนะคะสู้ๆจ้ะเรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเงินดีกว่าว่าเป็นยังไง clear your energy นะคะช่วงนี้ใช้เงินเยอะพอสมควร enlightenment นะคะ splendor นะคะ ช่วงนี้บางท่านอาจจะใช้เงินไปกับของสวยงามเยอะก็ได้หรือว่ามีการ ซ่อมแซม ส่วนสึกหรอของบ้านหรือว่ารถก็ได้นะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่ามีเหตุต้องใช้ตังออกไปบางท่านอาจจะบอกว่า ใช้เงินไปกับบุตรกับลูกนะคะกับบริวารต่างๆก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะใช้เงินไปกับการเรียนเสริมต่างๆแล้วก็เสริมสวยด้วยเช่นกันคือช่วงนี้ของคุณน่ะต้องบอกก่อนว่าหาเงินได้โอเคมากนะหาเงินได้เก่งแต่มันมีเหตุต้องใช้ออกไปตลอดคือหาปุ๊บเข้ามาปุ๊บมีเหตุต้องออกไปปั๊บทันทีนะคะฉะนั้น ต้องบอกก่อนว่ามันไม่เดือดร้อนแต่แค่ว่าอาจารย์มองว่าต้องใช้เงินอย่างมีสติให้มากกว่านี้นิดนึงละกันเป็นคำเตือนละกันเนาะเพราะว่า บางท่าน มันเหมือนกับว่าคุณต้องเปย์ออกไปเยอะมากกว่าได้ในบางครั้งนะคะถ้าคุณขาดสติในการใช้ตังค์แต่ถ้าคุณมีสติอาจารย์มองว่าคุณจะมีโอกาสเก็บเงินได้อยู่มากกว่าเดิมบางท่านอาจจะแปลว่าเอาเงินไปลงทุนพวกสลากออมสินก็ได้หรือว่าเอาเงินไปลงทุนในด้านต่างๆที่มันถูกต้องอะค่ะประมาณนี้นะคะต้องเรียกแบบว่ามีการลงทุนเพื่อผลประโยชน์ตามมาในอนาคตก็ได้เพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นคำว่าผลประโยชน์ที่จะตามมานะคะเหมือนลงทุนลงแรงหรือขยายกิจการต่างๆก็คือโอเคมากมีโอกาสได้คืนมาในอนาคตด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์พูดเลยว่าคุณไม่อับจนแน่นอนคือมันเหมือนกับว่าคุณจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังย้ำว่าบางคนที่ทำงานสื่อออนไลน์ต้องบอกกันเลยว่ารับทรัพย์ก้อนโตมากๆนะคะหรือว่า บางท่านเนี่ยอาจจะหาเงินได้หลากหลายช่องทางมีความเก่งมีความฉลาดในการที่จะดิ้นรนในการทำมาหากินอาจารย์เชื่อเลยว่าคุณรับทรัพย์มากๆอ่ะจริงๆมันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกของสวยงามของประดับตกแต่งอาจจะเป็นแนวยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง เหมือนศิลปะต่างๆช่วงนี้คือเงินเข้ามาดีรับทรัพย์จริงๆนะคะถือว่าโชคดีมากๆถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะเรามาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดสนิทดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันโสดสนิทนะคะไพ่ขึ้นคำว่า working woman สาวสมัยใหม่นะคะว้าวมีคำว่า determination เขาแปลออกมาเป็นคำว่าท้าทายแล้วก็อันนี้เป็น experience นะคะเป็นการฝึกฝนของอีกใบหนึ่งเป็นใบสรุปนะคะ perseverance สร้างรากฐานต้องพูดแบบนี้นะตรงๆเลยนะสำหรับคนโสดช่วงนี้ไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่าเรื่องเรียนดีกว่านะคะมันยังไม่ถึงเวลาที่จะมีนะคะบางท่านพอมีปุ๊บมัน drop ลงคำว่า drop ของอาจารย์หมายถึงว่าอะไรคุณไปโฟกัสผิดจุดนะคะบางท่านไม่สามารถ balance ในเวลาเดียวกันได้บางท่านบอกว่าพอมีความรักบางทีหนูลืมทุกอย่างเลยนะคะโลกหนูเป็นสีชมพูมากเลยค่ะอาจารย์บางทีบางท่าน ยังไม่สามารถที่จะแบบ แยกเวลาได้ออกได้นะคะแต่ถ้าแยกเวลาออกได้มันก็ดีนะคะแต่ต้องบอกกันว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าพลังงานขึ้นตั้งแต่ต้นแล้ว working woman มาเลยอะ่ะบางคนอาจารย์คะหนูยังไม่ได้ใส่ใจค่ะหนูใส่ใจเรื่องเงินมากกว่าใส่ใจเรื่องความมั่นคงในชีวิตก่อนนะคะแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณใส่ใจเรื่องพวกนี้เดี๋ยวอนาคตก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามาบางท่านอาจจะเข้ามาจากการทำงานเข้ามาจากการที่แบบไปเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยหรือว่าเรียนพิเศษต่างๆแล้วเจอก็เป็นได้นะคะหรือว่าไปเข้าคอร์สเรียนเสริมอะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะเจอแต่ตอนนี้ต้องพูดตรงๆว่าอย่าเพิ่งมีใครยังไม่ถึงเวลาที่จะมีใครนะคะถ้ามีใครแล้วบางทีบางครั้งอาจจะแปลว่าทำให้ เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มันค่อนข้างที่จะ เอ็นเอียงไปด้านอื่นนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าคนที่จะเข้ามาอาจารย์มองว่าอาจารย์กลัวว่าคนที่จะเข้ามาจะเข้ามาเป็นแนวผลประโยชน์มากกว่าหรือว่าเป็นแนวคนที่จะรู้สึกว่า เหมือนเขาแค่ชอบเรา แต่เหมือนยังไม่ได้รู้สึกแบบดีกับเราในเชิงที่แบบจริงใจกับเราอาจต้องพูดแบบนี้ละกัน เรียกว่าเข้ามาเพราะมีเหตุบางอย่างก็เป็นได้ อาจารย์เลยบอกว่าดูคนดีๆ สแกนคนดีๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนช้าลงนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ มันแปลว่าเดือนหน้าเราอาจจะมีคนดีๆเข้ามาก็ได้มาเข้าโกเราก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมปลาโลมากำลังโดดเข้าไปมันแปลว่ากำลังมาแต่ยังไม่มาโอเคไหมหรือว่ามาแล้วแต่มันอาจจะยังไม่เหมาะสมกับเรา หรือว่าอาจจะยังเป็นคนที่ไม่ศีลเสมอกับเรานั่นเองนะคะ เรามาดูต่อคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ อันนี้ขึ้นเป็นคำว่า alone ขึ้นมานะคะ ถัดไปนะคะโอ้ทิ้งเลย thrown away นะคะโอ้โหทำไมไพ่ขึ้นจุดอิ่มตัว <laughs> คำว่า high time นะคะแปลออกมาเป็นแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าพลังงานสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจน มันมีโอกาสที่จะจบลงถ้าสมมติว่าคุณทั้งสองคนไม่ใช่ต่อกันนะคะ หรือว่าคุณทั้งสองคนรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่คลิกกัน 100%ก็ได้ คุณอาจจะมี choice อื่น เขาอาจจะมี choice อื่นไม่ผิดถ้าเราต่างคนต่างโสด คุณโสดคุณก็มีสิทธิ์ที่จะคุยเพื่อเผื่อเป็นตัวเลือกต่างๆอ่ะก็อันนี้ก็เป็นความคิดของแต่ละบุคคลไปนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคนที่มันไม่ใช่มันจะมีเหตุตัดออกไป หรือว่าเป็นคนที่บุญและกรรมไม่สัมพันธ์กันอ่ะมันจะมีเหตุให้ออกไปอยู่แล้ว แล้วก็พลังงานช่วงนี้ถามว่าอนาคตถ้าสมมติมันไม่ใช่คนนี้เนี่ยมันจะมีคนอื่นที่จะเข้ามาทำให้เราหัวใจฟูไหมบอกเลยว่ามีนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์อยู่แล้ว คุณขึ้นบัลลังก์เลยทีเดียวนะคะ มันแปลว่ามีคนให้ความสนใจคุณอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณมีแรงดึงดูดเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้ปิดตัวเองหรือว่าคุณพร้อมที่จะมีใครเข้ามา มันจะมีการดึงดูดคนเข้ามาตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องไปเสียใจไป ถ้าใครที่ยังไม่ใช่ถือว่าเป็นการตัดไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติบางคนคบกันแล้วรู้สึกยิ่งไม่ใช่ มันจะยิ่งทุกข์ใจกว่านะคะ บางทีบางครั้งอาจจะเป็นการสแกนคนหรือคัดคนออกตั้งแต่ต้นนะคะ มันจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจในอนาคตหรือภายภาคหน้านั่นเองนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เป็นยังไงบ้างคิดถึงซึ่งกันและกันเลยอ่ะ miss นะคะแล้วก็อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะคำว่า concealed นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าทำไมนะคะอู้สมบูรณ์ home อ่ะเอาต้องบอกแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนเนี่ย อาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนอ่ะก็รักกันดีไปเรื่อยๆ แต่บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่ามันบางคนหรือว่าคนใดคนหนึ่งอ่ะอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างต่อกันก็ได้ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกไม่ถูกใจแล้วก็ไม่พูดเก็บเอาไว้จนกระทั่งเหมือนมันเก็บจนกระทั่งมันระเบิดออกมาในอนาคตได้ ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนมีอะไรที่แบบไม่โอเคจริงๆอ่ะอาจารย์คิดว่าน่าจะเปิดใจคุยกันจับเข่าคุยกันหากมีเวลานะคะแล้วก็แต่ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนน่ะได้คุยกันอาจารย์มองว่ามันจะเคลียร์ได้ เพราะว่าจริงๆ พลังงานไม่ได้ขึ้นว่าคุณทั้งสองคนจะ มีปัญหาถึงขั้นเลิกลา แต่บางท่านอาจจะแปลว่าห่างกันสักพัก หรือบางท่านอาจจะแปลว่าติดภารกิจ หรือบางคนอาจจะอยู่ไกลกัน หรือเป็น long distance relationship หรือบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานยุ่งต่างๆนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีความห่างเพราะมันมีบางอย่างระยะทางหรือการงานที่มันเป็นตัวกั้น แต่อาจารย์เชื่อว่าความรักของคุณมันจะทะลุออกไปได้ค่ะ คือมันเป็นแค่ช่วงจังหวะนี้นะคะ มันเหมือนเป็นช่วงพิสูจน์หัวใจเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เพราะว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย หรือว่ามีการที่จะไปคุยกับพ่อแม่กัน หรือว่ามีการที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน คือมันเหมือนมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะคะ อาจจะเป็นแค่ช่วงระยะต้นเดือนถึงกลางเดือนที่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบจุกจิกหัวใจหรือวุ่นวาย หรือบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยวุ่นวายในเรื่องการจัดงานแต่งแต่อาจจะติดสถานการณ์โควิดต้องรอเลื่อนออกไปก่อนก็ได้มันเป็นได้หมดเลยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกสูงนะคะ ในกรณีบางท่านยังไม่พร้อมที่จะมีก็ป้องกันสักนิดหนึ่งละกันนะคะ แต่สำหรับพวก LGBT ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ย ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันรุนแรงนะคะ คือต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นว่าถ้าสมมติว่าคนใดคนหนึ่งเงียบนะคะ หรือว่าถ้ามันใจร้อนต่อกันอ่ะ ถอยออกมาคนนึงนะคะ หรือว่าต่างคนต่างถอยกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะ เพราะว่าจริงๆช่วงนี้ของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่ากลุ่ม LGBT อ่ะจะมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องไม่เข้าใจกันแบบเป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆมันผ่านไปเรื่องใหญ่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณทั้งสองคนใช้สติในการคุยกัน อาจารย์มองว่าผ่านฉลุยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่บททดสอบเล็กๆนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณรักกันจริงเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปเองนะคะสำหรับคนที่แต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มันแปลว่า มันเหมือนต้องใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากกว่านี้ เพราะว่ามันมีเหตุที่คุณทั้งสองคนอาจจะเหนื่อยจากการงาน หรือว่าเหนื่อยจากสิ่งต่างๆ หรือว่าเหนื่อยกับบุตรกับลูกนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรรอบๆด้านมันทำให้เหนื่อยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มันก็เลยบอกว่ามันห่างเหินกลับมาทำหน้าที่สามีภรรยากันอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ พยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์กัน เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ มันเป็นแค่ชั่ววูบชั่วระยะช่วงระยะเวลาหนึ่งเป็นช่วงอารมณ์เฉยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้หญิงไปตรวจภายในสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องอารมณ์บางช่วงนี้อาจจะมีความว่ามูดสวิงแล้วก็เรื่องประจำเดือนต่างๆ ต้องระมัดระวังว่า มันอาจจะมาไม่ปกติหรือเปล่านะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการปวดท้องนะคะ หรือว่าอาการเหมือนแบบท้อง เหมือนท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าท้องเสียอะไรที่จะเกี่ยวกับเรื่องอาหารเป็นพิษได้ด้วยสำหรับบางท่านฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยรับประทานของที่มีประโยชน์และของสุกด้วยจะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะได้ลดความเสี่ยงของอาการเกี่ยวกับเรื่องแบบปวดท้องต่างๆนะคะ จะช่วยได้เยอะแล้วก็ เรื่องระดับฮอร์โมนอันนี้ก็ต้องไปดูกันนิดนึงละกันนะช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องกล่องเสียงสักเล็กน้อยละกันก็ถ้ารู้สึกมีอาการหรืออะไรเงี้ยทานยาดักเอาไว้ก่อนเลยมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะแล้วก็ป้องกันตัวเราเองด้วยรักษาสุขภาพให้มากล้างมือให้สะอาดแล้วก็social distancing ต้องกลับมาใช้จริงๆมันควรจะใช้ตลอดเวลาแล้วแหละตอนนี้นะคะห่างไกลกันนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยของคุณทั้งหลายนะคะก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆอ้ออีกหนึ่งอย่างอาจจะต้องดูในเรื่องการทำบุญใช่ไหม เรื่องการทำบุญ พลังงานของคุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้องหมาน้องแมวก็ได้ หรือว่าช้างก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิพลังงานของคุณนะเกี่ยวกับเรื่องคำพูด ฉะนั้นมันเกี่ยวกับเนี่ยวาทศิลป์ ฉะนั้นการสวดมนต์จะช่วยได้เยอะ การสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้ว เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ หรือว่าถ้าบางท่านไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิวาดรูปวาดเขียนอยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าฟังเพลงบำบัด มันจะมีเพลงแบบสบายๆ เพลงธรรมชาตินะคะ เสียงฝนเสียงอะไรเงี้ย มันจะมีหมดเลยใน YouTube ลองไปหาดูนะคะ การฝึกสมาธิต่างๆ ก็จะมีคนสอนใน YouTube เยอะแยะมากมาย ลองไปหาดูได้ที่ถูกหลักถูกวิธีนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณถูกโฉลกกับวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นละกันนะคะ ขอให้คุณมีความสุขห่างไกลจากโควิด แล้วก็รักษาสุขภาพกายและสุขภาพใจกันมากๆด้วยอาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะ และอาจารย์เป็นกำลังใจคุณมากๆ สู้ๆนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ